มือนี้ต้องระวังโรคไมเกรนและโรคมะเร็งค่ะ เส้นสมองเห็นไหมคะเส้นสมองคือความคิดตกลงมาชี้มาที่เนินเนปจูน มือในลักษณะนี้เป็นมือของคนที่เครียดง่าย นะคะเป็นคนที่ใจร้อนปี๊ดง่าย และเป็นคนที่เครียดง่าย ฉะนั้นมือนี้ต้องพึ่งพาพระพุทธองค์ ถ้าถามว่าเขาเครียดง่ายเรื่องอะไร เรื่องเงินค่ะ กับเรื่องความรัก นะคะเงินเห็นไหมคะเส้นจะโดนถูกตัดอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมเรื่องความรัก ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ นะคะแล้วก็วิกตอรี่นานๆจะเกิดทีพอเกิดขึ้นมานิดนึงก็ตัดอีกแล้ว เรื่องปัญหาความรักนะคะจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็แล้วแต่แต่ความรักเส้นจากอังคารต่ำวิ่งเข้าชนตลอดเวลาเป็นระยะเวลา10 ปีนะคะถ้าแต่งงานหรือมีคู่คุณก็ต้องยอมรับสภาพแต่ถ้าเลิกไม่ได้ก็ถือว่าเป็นวิบากกรรม นะคะวิบากกรรมจากความรักแล้วก็ทำให้เครียดนะคะเส้นนี้จากอังคารต่ำวิ่งเข้าชนเส้นเสาหมายถึงปัญหาจากคู่ครองปัญหาจากความรัก และตัวที่ทำให้เครียดก็คือเส้นสมอง ตกลงมาที่เนินเนปจูน ปัญหาสุขภาพก็คือเส้นหลัก เส้นใจเส้นสมองชีวิตไม่ชัดเจนค่ะเบลอ ดูนะ เบลอเห็นไหมฮะ เบลอในลักษณะนี้เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเป็นแม้ถ้าใกล้ๆจะเห็น เนี่ยมันจะขาวๆอย่างเงี้ยเบลอไม่คมชัดอย่างนี้ หมายถึงสุขภาพมีปัญหาแล้วค่ะ นะแล้วก็จะมีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาทุกข์บางทีคู่ครองอาจจะ เป็นคนดีนะคะแต่กลับบ้านไม่ตรงเวลาเช่นเส้นคู่ครองร้าวคู่ครองอาจจะออกต่างจังหวัดบ่อย นะคะ ไปไปมามาอะไรพวกนี้ แล้วก็ท่านก็เครียดอยู่ตลอดเวลาหรือคู่ครองไปมีคนใหม่อีกคนนึงท่านก็ยังรักเขาโดยที่เลิกกับเขาไม่ได้ท่านก็อมทุกข์อมโศกเนี่ยนะถือว่าเป็นวิบากกรรม นะคะ นะคะเพราะอะไรเพราะว่าเอาแถมให้อีกนิดนึง เส้นใจในมือซ้ายวิ่งเข้าเนินพฤหัสถือความรักเป็นอมตะ ไม่มีคำตอบค่ะ จบแค่นี้